คู่มือการทำอุมเราะห์ฉบับย่อนะครับ ก็จะเป็นการทำอุมเราะห์ตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำนิยามของอุมเราะห์นะครับ การไปทำอุมเราะห์เนี่ยก็เปรียบเสมือนการไปซิยาเราะห์ การไปเยี่ยมเยียนที่บัยตุลลอฮ์นะครับ เพื่อเป็นการที่เราจะได้ปฏิบัติพิธีกรรมที่เฉพาะเจาะจงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดเอาไว้ เราต้องทำแบบเป๊ะๆของท่านเลย ซึ่งมีรุกลของอุมเราะห์อยู่สามประการ หนึ่งก็คือการครองเอห์รอม สอง การตอวาฟที่บัยตุลลอฮ์ และสามคือการสะแอระหว่างภูเขาซอฟาและมารวะห์นะครับ ใครก็ตามละทิ้งข้อหนึ่งข้อใดจากสามข้อนี้ ก็ถือว่าการทำอุมเราะห์ของเขาจะไม่ถูกต้องนั่นเอง หรือว่าไม่สมบูรณ์ไม่ถูกตอบรับ ลักษณะการทำอุมเราะห์โดยสรุปนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยได้ทำการครองอิหรอมอย่างสมบูรณ์นะครับ ที่มีก่อน แล้วก็ทำการเนียตอุมเราะห์ สองนะครับ เราจะต้องมีน้ำละหมาดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตอวาฟจริงๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการตอวาฟรอบกะบะห์ จำนวนเจ็ดรอบด้วยกันนะครับ ซึ่งในที่นี้สำหรับผู้ชายเนี่ยต้องห่มแบบสบายเฉียงก็คือก็คือเปิดผ้าคลุมไหล่ด้านขวาไปนะครับ ข้อที่สาม เมื่อตอวาฟเสร็จแล้วก็ให้เปลี่ยนผ้าคลุมไหล่มาคลุมทั้งไหล่ขวาแล้วก็ไหล่ซ้าย แล้วก็ให้ชายผ้าไปอยู่ด้านหลัง ข้อที่สี่ ให้ละหมาดสุนัตสองรอกะฮ์นะครับ หลังมะกอมนบีอิบรอฮีม ถ้าหากว่าไม่มีความสามารถคือมีคนแน่นในจุดนั้นก็ให้ไปข้างหลังไปเรื่อยๆนะครับ จนสามารถทำการยืนละหมาดได้ก็ทำการละหมาดให้เรียบร้อย แล้วเมื่อละหมาดเสร็จแล้วเราก็ไปดื่มน้ำซัมซัมที่จุดบริการน้ำซัมซัมนะครับ เมื่อดื่มน้ำซัมซัมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำการสะแอนะครับ ระหว่างภูเขาซอฟากับมารวะจำนวนเจ็ดเที่ยว เมื่อสะแอเรียบร้อย เราก็จะทำการตะฮัลล้นหรือว่าทำการโกนศีรษะนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีอุมเราะห์อย่างสมบูรณ์ อัลฮัมดุลิลละห์ สิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำก่อนการครองเอห์รอมนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการตัดเล็บ ขลิบหนวด ขจัดขนในที่ลับให้เรียบร้อย เพราะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำไม่ได้แล้วนะครับ ให้เราอาบน้ำทั่วร่างกายนะครับ โดยเนียตว่านี่คือการอาบน้ำซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงแม้จะเป็นสตรีที่มีประจำเดือนก็ตามนะครับ ก็ควรจะอาบน้ำเช่นเดียวกัน สำหรับผู้ชายนะครับ ต้องปลดเสื้อผ้าที่มีการเย็บทุกชนิดออกนะครับ แล้วก็สวมใส่เสื้อ ผ้าเอห์รอมแทน ซึ่งเป็นผ้าสองผืนนั่นเองนะครับ ส่วนสตรีต้องปลดนิกอบหรือว่าผ้าปิดหน้าออกนะครับ รวมถึงถุงมือที่ใส่ด้วยนะครับ ก็จะต้องปลดออกทั้งหมด สำหรับดูอานะครับ เมื่อเราครองเอห์รอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่า คำเนียดในการครองเอห์รอมก็คือ อ่านอย่างนี้นะครับ ลับบัยกัลลอฮุมมะอุมเราะตัน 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 ความหมายก็คือ ข้าพระองค์อยู่ที่นี่แล้ว เพื่อทำการภักดีต่อพระองค์ ข้าพระองค์ขอตั้งเจตนาที่จะทำอุมเราะห์ เมื่อเราครองเอรอมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีสิ่งที่จะกำหนดในต้องห้ามนะครับ หลังจากที่เรา มีเอรอมอยู่ในตัวแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยห้ามตัดเล็บตัดหนวด ถอนผมขนต่างๆออกจากร่างกายเลยนะครับ โดยความตั้งใจนะครับ เน้นนะครับ โดยความตั้งใจ แต่ถ้าหากมันหลุดออกมาเองก็ไม่ต้องซีเรียสไม่เป็นไรนะครับ ห้ามในการที่เราเนี่ยจะนำน้ำหอมหรือสิ่งที่มีกลิ่นหอมแม้กระทั่งโลชั่นต่างๆนะครับ ในการที่จะมาปะพรมร่างกายของเรา ก็ถือว่าเป็นที่ต้องห้าม แต่ถ้าหากว่ามันติดมาก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเจตนาของเอรอมก็ถือว่าไม่เป็นไร ข้อต่อมาก็คือการที่ ไม่อนุญาตให้นำสิ่งใดมาปกปิดศีรษะนะครับ สำหรับผู้ชายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าสารบัญใส่หมวกหรืออะไรก็ตามที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับ นอกจาก มุสลิมะหรือว่าสตรีนะครับ ในการคลุมฮิญาบก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งปฏิบัติอยู่แล้วสำหรับมุสลิมะนั่นเอง ไม่อนุญาตให้เราเนี่ยสวมใส่เสื้อผ้าที่มีการตัดเย็บนะครับ ให้เราเป็นเกณฑ์ไว้เลยว่าอะไรที่มีการตัดเย็บเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ต้องห้ามสำหรับผู้ชายหรือว่าบุรุษนั่นเองนะครับ รวมถึงไม่อนุญาตให้สวมใส่ถุงเท้าด้วยนะครับ ถุงเท้า ถุงมือ รองเท้าที่เป็นการหุ้มข้อก็ห้ามนะครับ ดังนั้นก็ให้เราใส่รองเท้าแตะเตรียมรองเท้าแตะเอาไว้นะครับ ไม่อนุญาตให้เราทำพิธีนิกะห์นะครับ หรือว่าอาจจะทำให้ตัวเองหรือจะทำให้ผู้อื่นไปร่วมงานนิกะห์ก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ รวมถึงการที่สามีภรรยากันก็ไม่อนุญาตให้ทำการร่วมหลับนอนร่วมประเวณีกันกับภรรยาของเรานั่นเองนะครับ คำกล่าวนะครับที่เราจะกล่าวตั้งแต่ที่เราครองอิหรอมที่มีกอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะขึ้นรถบัสหรือว่าเราจะขึ้นรถไฟความเร็วสูงก็ตามนะครับ ในระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะครับ จนกว่าเราจะเห็นกะบะห์นะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยเราอาจจะไปพักที่โรงแรมหรืออะไรก็ตาม ขอให้เราเนี่ยพยายามกล่าวสิ่งนี้ให้มากที่สุด ซึ่งเป็นหนึ่งในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ส่งเสริมให้เรากล่าวคำกล่าวนี้เขาเรียกว่าการกล่าวตัลบียะห์นะครับ ก็คือกล่าวว่าลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยก ลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยก อินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลกลาชะรีกะลัก ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยก ลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยก อินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลกลาชะรีกะลัก ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยก ลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยก อินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลก ลาชะรีกะลักนะครับให้เรากล่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆความหมายเนี่ยก็คือโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ได้ตอบสนองคำเรียกร้องของพระองค์แล้วข้าพระองค์ตอบสนองคำเรียกร้องของพระองค์แล้วด้วยการไม่ตั้งสิ่งใดมาเป็นภาคีกับพระองค์แท้จริงมวลการสรรเสริญความโปรดปรานและอำนาจเป็นของพระองค์เท่านั้น จะไม่มีการตั้งสิ่งใดมาเป็นภาคีต่อพระองค์ขอให้เรากล่าวสิ่งนี้ให้มากที่สุดนะครับจนกระทั่งเราเห็นกะบะห์นั่นเอง เอาละครับถึงเวลาสำคัญนะครับที่เราจะได้เข้าไปทำพิธีอุมเราะห์แน่นอนนะครับเราจะต้องผ่านเข้าไปสู่มัสยิดฮารอมก่อนก่อนที่จะไปสู่ลานตอวาฟเพื่อทำอุมเราะห์นะครับเมื่อเข้ามัสยิดฮารอมเนี่ยให้เราทำการอ่านดุอานะครับโดยการก้าวเท้าขวานะครับก้าวเท้าขวาเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็อ่านดุอาว่า อาอูซุบิลลาฮิลอาซีมบิวัจฮิฮิลกะรีมวะซุลตอนิฮิลกอดีมมินัชชัยฏอนิรรจีม อาอูซุบิลลาฮิลอาซีมบิวัจฮิฮิลกะรีม วะซุลตอนิฮิลกอดีมมินัชชัยฏอนิรรจีม ความหมายก็คือข้าพระองค์ขอความคุ้มครองตอบอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ด้วยพระพักตร์อันทรงเกียรติของพระองค์ และด้วยอำนาจอันดั้งเดิมแห่งพระองค์จากชัยฏอนผู้ถูกสาปแช่งนะครับหลังจากนั้นอาจจะอ่านดุอาที่เรา คุ้นชินกันอยู่แล้วในการเข้ามัสยิดบ้านของอัลลอฮ์นะครับก็คืออัลลอฮุมมัฟตะฮลีอับวาบะเราะห์มะติกะโอ้อัลลอฮ์ได้ทรงโปรดได้เปิดประตูแห่งความเมตตาของพระองค์ให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดนะครับก็เป็นสิ่งที่เราควรในการที่จะอ่านก่อนที่จะเข้ามัสยิดฮารอมนั่นเอง เข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับเราจะเริ่มตอวาฟกันแล้วตอนนี้พยายามทำหัวใจของเราให้สงบมากที่สุดทำหัวใจให้เรามุ่งตรงสู่อัลลอฮ์จริงๆเพราะเรากำลังจะทำการตอวาฟรอบบัยตุลลอฮ์แล้วนะครับเราต้องสำรวจตัวเองก่อนนะครับว่าเรามีน้ำละหมาดอยู่สำหรับบุรุษสำหรับผู้ชายนะครับให้เราห่มสบายเฉียงโดยเปิดไหล่ขวาซึ่งวิธีการเดี๋ยวทางแซกคงจะสอนกับท่านอีกทีหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการเริ่มตอวาฟโดยเดินตรงไปจุดเริ่มต้นที่มุมหินดำที่เรียกว่าฮะจารอลอัสวัดนั่นเองนะครับให้เรานำซีกซ้ายของเราหันไปทางหินดำ ยกมือนะครับทำแสดงสัญญาณเหมือนการให้สลามแล้วก็กล่าวว่าบิสมิลลาห์อัลลอฮุอักบัรบิสมิลลาห์อัลลอฮุอักบัรด้วยพระนามของอัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับการกล่าวคำนี้เปรียบเสมือนการเริ่มต้นตอวาฟแล้วหลังจากนั้นให้เราทำการเดินเวียนรอบกะบะห์หรือบัยตุลลอฮ์นะครับโดยรักษาซีกซ้ายของเราไม่ให้หลุดออกจากบัยตุลลอฮ์อย่างเด็ดขาดนะครับแล้วช่วงเวลานี้แหละที่เป็นช่วงเวลาที่เราทำหัวใจสงบเป็นที่เรียบร้อยให้เราทำการอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษมากๆให้เราทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากที่สุดทำการดูอาขอ วิงวอนด้วยหัวใจของเราด้วยภาษาของเราที่เราเข้าใจเลยนะครับ หรือจะเป็นดุอามุสตะญับที่เราท่องมาก็ได้ ท่องอ่านวนไปเวียนมา แสดงความต้องการอย่างจริงจังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปกังวลอะไร ไม่ต้องไปนึกถึงว่าต้องอ่านดุอาตามที่แซะบอก ต้องอ่านตามคนนั้นตามคนนี้ โดยที่เราไม่รู้ความหมายนะครับ พยายามทำยังไงให้เป็นคำวิงวอนที่เราสื่อตรงถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆ ซึ่งเราอยู่ในลานตอวาฟ ซึ่งเราอยู่ใกล้ชิดกับกะบะฮ์หรือบัยตุลลอฮ์มากๆนั่นเองนะครับ ใช้เวลาโอกาสนี้ในการดุอาให้เต็มที่นะครับ เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงรุกนุลยามานี แล้วจะมีดุอาพิเศษอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตะวาฟไปถึงมุมอัลยามานีหรือรุกนุลยามานีนะครับ ซึ่งเป็น มุมของกะบะฮ์ก่อนที่จะถึงมุมหินดำนั่นเองสังเกตไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งในแถบมุมตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเหมือนสัญลักษณ์ที่พิเศษกว่ามุมอื่นๆนั่นเองนะครับ ส่งเสริมนะครับให้เรากล่าวดูอานะครับ ตั้งแต่เริ่มจากมุมนี้ไปจนกระทั่งถึงหินดำ ดูอานั้นเป็นดูอาที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ก็คือดูอาที่ว่าร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอาซาบันนาร ร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอาซาบันนาร ความหมายก็คือ โอ้อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ทรงโปรดประทานให้แก่พวกเราซึ่งสิ่งที่ดีงามในโลกนี้ และสิ่งที่ดีงามในปรโลก และโปรดคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากการลงโทษจากไฟนรกด้วยเถิด นะครับ ให้กล่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงมุมหินดำนั่นเอง เอาละครับ เราได้ทำการตอวาฟครบหนึ่งรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยการที่จะสังเกตว่าครบหนึ่งรอบหรือยัง ก็คือเราเดินเวียนมาจนถึงมุมหินดำหรือว่าฮะจารอนอัสวัด ก็จะถือว่าเรานับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นรอบใหม่นะครับ ด้วยการยกมือไปที่หินดำทำการเหมือนสลามนะครับ หรือว่าถ้าไปสัมผัสหินดำได้ก็ไปสัมผัสนะครับ แล้วก็กล่าวคำว่าบิสมิลลาห์อัลลอฮุอักบัรอีกครั้งหนึ่ง หรือกล่าวแค่ว่าอัลลอฮุอักบัรก็ได้นะครับ ความหมายก็คืออัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ นี่ก็คือการให้สัญญาณว่าเรากำลังจะเริ่มตอวาฟรอบที่สองนะครับ ซึ่งเราจะทำการดุอาอีกนะครับ หลายๆท่านก็จะเป็นการวางแผนเลยนะครับ ว่าในรอบแรกจะทำการดุอาอะไรในการตอวาฟนะครับ ในรอบที่สองจะดุอาอะไร เป็นการวางแผนก่อนล่วงหน้าเลยก็ได้ เพราะบางทีเมื่อเราไปอยู่ในจุดจุดนั้นแล้ว เราอาจจะนึกอะไรไม่ออกเลยนะครับ ซึ่งก็จะเสียโอกาสที่เราจะได้ดุอาอย่างจริงจังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนที่เราทำการตอวาฟนั่นเอง เมื่อเราทำการตอวาฟครบเจ็ดรอบแล้ว อัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าเราทำการตอวาฟอย่างสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระหว่างที่เราทำการตอวาฟเราได้คุยกันแล้วนะครับ ว่าให้เราทำการดูอามากๆ หรือจะอ่านอัลกุรอานในเวลานั้นก็ได้นะครับ หรือจะทำการซิกรุลลอฮ์นะครับ ในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอย่างสมบูรณ์เนี่ยนะครับ สำหรับบุรุษผู้ชายนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนวิธีการเปิดไหล่ขวามาเป็นการคลุมบ่าทั้งสองข้าง โดยให้ชายผ้าทั้งสองข้างเนี่ยไปอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับ ปิดบ่าชายผ้าไปอยู่ด้านหลังนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการละหมาดสุนัตนะครับ เป็นการละหมาดหลังมะกอมนบีอิบรอฮีม สองรอกะอะห์ หากเราสะดวกนะครับ ก็สามารถยืนละหมาดตรงนั้นได้ แต่ถ้ามันไม่สะดวกเนี่ยก็ ไปข้างหลังๆไว้นะครับ เพราะตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่ที่ก็จะมีพี่น้องที่ทำการเดินตะวาฟอยู่ คงจะยืนหลังหลังละหมาดหลังมะกอมไม่ได้อยู่แล้วในทางปฏิบัตินะครับ ก็จะมีจุดที่ถูกกำหนดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นทางมุสลิมีนที่เขายืนละหมาดกันแล้วก็ไปตรงนั้น หรือว่าทางมุสลิมะที่เขากั้นเอาไว้สำหรับมุสลิมะก็ไปยืนละหมาดสองรอกะอะห์ละหมาดสุนัตสองรอกะอะห์ตรงนั้นได้เลยนะครับ ส่งเสริมนะครับในรอกะอะห์แรกให้เราอ่านสุเราะห์อัลฟาติฮะห์กับสุเราะห์อัลกาฟิรูนหรือว่ากุลยาอายุฮัลกาฟิรูนนั่นเองนะครับ ในรอกะอะห์ที่สองครับก็อ่านฟาติฮะห์หลังจากนั้นก็อ่านสุเราะห์อัลอิคลาสหรือว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีอย่างที่บอกนะครับ พอถึงเวลานั้นเราอาจจะลืมนะครับ หรือว่าเราอาจจะสับสนตื่นเต้นยังไงก็ตาม แต่อินชาอัลลอฮ์ครับแซะผู้นำก็จะทำการย้ำกับพวกเราอีกทีหนึ่งนะครับ ขอให้เรายังเกาะกลุ่มเอาไว้ไม่ออกไปไหนนะครับ หลังจากที่เราละหมาดซุนนะห์สองรอกะอะห์หลังมะกอมอิบรอฮีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีซุนนะห์ให้เราไปดื่มน้ำซัมซัมนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีจุดสำหรับดื่มน้ำซัมซัมนะครับ เป็น ถังน้ำนะครับ แล้วก็มีแก้วเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะนำแก้วไปกรอกน้ำมานะครับ แล้วก็ดื่ม โดยมีดูอานะครับ ที่อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ได้รายงานในดูอานี้มานะครับ เป็นดูอาว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอา วะริซกอนวาซิอา วะชิฟาอันมินกุลลิดา อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอา วะริซกอนวาซิอา วะชิฟาอันมินกุลลิดา ความหมายก็คือ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ได้ทรงโปรดประทานปัจจัยยังชีพริสกีที่อุดมสมบูรณ์ที่กว้างขวางให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิด และได้ทรงโปรดเยียวยาข้าพระองค์ให้พ้นจากโรคภัยต่างๆ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ หลังจากที่เราดื่มน้ำซัมซัมนี้เนี่ย แล้วอ่านดูอานี้เนี่ย อินชาอัลลอฮ์นะครับ เราจะได้ ทั้งสามประการที่สำคัญที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่ยังประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นริสกีที่ดีที่ทุกคนอยากจะมีมากมาย อยากจะร่ำรวย หรืออยากจะหายจากโรคภัยเป็นคนที่สุขภาพดี อินชาอัลลอฮ์ครับ ดูอาและขั้นตอนนี้จะเป็นโอกาสสำคัญมากๆของผู้ที่ทำการไปอุมเราะห์แล้วก็ทำการตะวาฟอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ดื่มน้ำซัมซัมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดินมุ่งหน้าไปที่เนินซาแอนะครับเนินซาแอภูเขาซอฟาและมารวะนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปถึงเนินเขาซอฟาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยอ่านอายะกุรอานนะครับ ซึ่งเป็นอายะกุรอานดังนี้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อินนัสศอฟาวัลมารวะตะมินชะอาอิริลลาห์ فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم ความหมายก็คือแท้จริงภูเขาซอฟาและภูเขามารวะนั้นเป็นส่วนหนึ่งจากบรรดาสัญญาณเครื่องหมายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ประกอบพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์ณบัยตุลลอฮ์นี้ ก็ไม่มีบาปใดๆแก่เขาที่จะเดินวนเวียนไปมาณภูเขาทั้งสองนั้น และผู้ใดประกอบความดีโดยสมัครใจแล้วแน่นอนอัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงขอบใจและผู้ทรงรอบรู้ เมื่อเราอยู่ที่เนินเขาซอฟาแล้วนี่คือขั้นตอนที่เราจะทำการสะแอแล้วนะครับบนเขาซอฟาเนี่ยให้เราหันหน้าไปยังกะบะห์แล้วก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้นนะครับแล้วก็กล่าวสรรเสริญกล่าวตักบีรโดยกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮ์ลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกวะละฮุลฮัมดวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮ์อันญะซะวะดะฮ์วะนะศรอับดะฮ์วะฮะซะมัลอะฮซาบะวะฮดะฮ์นะครับความหมายก็คือไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีผู้ใดเป็นภาคีกับพระองค์อำนาจและการสรรเสริญเป็นสิทธิของพระองค์พระองค์คือผู้ทรงอำนาจเหนือทุกสิ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์พระองค์ทรงปฏิบัติตามสัญญาของพระองค์ทรงช่วยเหลือบ่าวของพระองค์และพระองค์เพียงผู้เดียวที่ทรงสร้างความปราชัยให้แก่พลพรรคทั้งหลายให้เรากล่าวแบบนี้นะครับซ้ำกันสามรอบนะครับในระหว่างกล่าวมือก็ยังยกทั้งสองข้างไปทางกะบะห์หันไปทางกะบะห์ตลอดเวลานะครับ และในระหว่างนั้นเราจะขอดุอาอื่นจากนี้ก็ได้นะครับเป็นดุอาที่เราเข้าใจความหมายมันดีหรือเป็นภาษาของเราก็ได้นะครับ เมื่อเราอ่านเรียบร้อยเราก็จะทำการเดินมุ่งหน้าไปที่เนินมารวะห์นั่นเอง ระหว่างที่เราเดินมุ่งหน้าออกมาจากเนินซอฟานะครับ เราจะผ่านจุดที่มีไฟสีเขียวนะครับ ระยะทางประมาณ ห้าสิบ เมตรได้นะครับ ซึ่งส่งเสริมหรือซุนนะห์ให้กับบรรดาบุรุษหรือผู้ชายวิ่งนะครับ ลักษณะเหมือนวิ่งหรือเดินให้เร็ว ระหว่างที่อยู่สัญลักษณ์สัญญาณแถบสีเขียวนี้นะครับ แต่ต้องนึกถึงการที่เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วย บางท่านเนี่ยเขาเดินช้าๆหรืออะไรแล้วเราเดินวิ่งแล้วไปชนเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าทำได้ก็คือทำ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆ คนแน่นมากๆ อันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะเดินมุ่งหน้าไปจนกระทั่งถึงเนินมารวะห์นะครับ เมื่อถึงเนินมารวะห์ให้เราทำลักษณะเดียวกันกับที่เราทำเมื่อเนินภูเขาซอฟาก่อนหน้านี้เลยนะครับ นอกจากอายะกุรอานที่เราอ่านก่อนหน้านั้นก็ไม่ต้องอ่านแล้วนะครับ ให้อ่านแค่ คำสรรเสริญต่ออัลลอฮ์นะครับ คำกล่าวตักบีรต่ออัลลอฮ์ก็คือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮ์ อันญะซะวะดะฮ์ วะนะศอรอะบดะฮ์ วะฮะซะมัลอะฮซาบะวะฮดะฮ์ ลักษณะก็แบบเดียวกันเลยนะครับ ให้เรายกมือทั้งสองข้างหันไปทาง กะบะห์นะครับ แล้วก็อ่านดุอาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่านับหนึ่งนะครับ นี่คือหนึ่งเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าจากมารวะห์กลับมาที่ซอฟานะครับ ก็นับสอง ทำแบบนี้ไปนะครับ จนกระทั่งครบเจ็ดรอบนั่นเอง การทำซะแอนะครับ โดยระหว่างเดินระหว่างสู่ซอฟากับมารวะห์เนี่ย ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ ก็สนับสนุนนะครับ ให้เราทำการอ่านดูอา อ่านอัลกุรอาน หรือซิกรุลลอฮ์ให้มากๆเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นดูอาบทเดียวกันกับที่เราทำการตอวาฟก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีระยะเวลานะครับ ที่เราจะใช้เวลาการเดินค่อนข้างไกลพอสมควรในระหว่างแต่ละเที่ยวก็ใช้โอกาสนั้นนะครับ ในการดูอา และก็รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดนะครับ จนกระทั่งครบเจ็ดรอบ เราก็จะไปทำการตะฮัลลุลหลังจากนี้นั่นเอง มาสู่ขั้นตอนของการทำตะฮัลลุลนะครับ หรือว่าการโกนศีรษะหรือตัดผมนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยวิธีการนะครับก็คือสำหรับผู้ชายสนับสนุนเลยนะครับ ส่งเสริมให้ทำการโกนทั้งศีรษะเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดเคยโกนมาแล้วนะครับ และไม่ประสงค์ที่จะทำการโกนศีรษะ ก็ให้ทำการตัดผมนะครับ ส่วนหนึ่งของผมเส้นผมของเรา แต่พยายามทำให้มันทั่วศีรษะของเรานะครับ ไม่ใช่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ แต่สำหรับมุสลิมะหรือว่าผู้หญิงเนี่ยก็ให้ทำการตัดปลายของเส้นผมเรานะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วมือนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีอุมเราะห์นะครับ เราสามารถที่จะปลดอิหรอมของเราได้ หลังจากนี้ไปข้อห้ามต่างๆของการครองอิหรอมก็ถือว่าสิ้นสุด เราสามารถใช้ชีวิตตามปกติของเราทำอิบาดะห์ต่างๆอย่างสมบูรณ์นะครับ โดยเราจะภาคภูมิใจที่เราได้ทำอุมเราะห์อย่างสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นอุมเราะห์ที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับ และเราจะได้สะอาดบริสุทธิ์ และได้รับดุอาที่มุสตะญับหลังจากที่ทำการ ทำอุมเราะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง อินชาอัลลอฮ์ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์